สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราตามตี๋เล็กนะครับ มาที่สวนลำไย พาไปชมอะไรเนี่ย ตี๋เล็กอะไรครับ ห่าน โอ้นะครับ ตี๋เล็กมีห่านตัวใหม่นะครับ
สีขาวตาจะเป็นสีฟ้า
ตี๋เล็กช่วยตาทำเล้าห่าน
พ่อครับ ตัวสีขาวตาเป็นสีฟ้า
ตัวผู้ตัวผู้ตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเมียสองตัวสีขาวได้มาใหม่เลยนะครับ สามตัวที่แล้วที่เคยลงไว้นะครับ ข่าวร้ายนะครับโดนหมา หมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับมากัดตายไปสามตัว ตี๋เล็กเสียใจนะครับ ได้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันนะครับ ก็เลยได้เงิน ได้เงินชดใช้นะครับ เพื่อมาซื้อห่านตัวใหม่นะครับสามตัว เสียดายมากเลยนะครับ สามตัวที่แล้วโดนกัดไปเลย ตายหมด กำลังตัวตัวเท่านี้เลยนะครับ โดนหมากัดตายนะครับก็เลยเนี่ยได้เงินมาซื้อตัวใหม่นะครับ เพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี่เองใช่ไหมครับ ตั้งชื่อให้มันหรือยัง
ยังเลยครับ
ยังเลย
สี
มีสีขาวหนึ่งตัว ตัวเมียนะครับ ตัวใหญ่นี่เป็นตัวผู้ เกตที่หงอนครับหงอนเขาจะใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่ ที่น้ำน้ำมันแห้งนะครับถ้า น้ำมาเยอะมันก็จะท่วมมาถึงข้างบนนี่นะครับ ห่านก็จะเล่นกันสนุกสนานเลย นี่น้ำมันแห้ง แห้งดำเชียว
พ่อครับดูมันจะใส่ออกมาไหมอ่ะ
จะทำตู้ฟักตู้ฟักไข่ห่านเนี่ยนะ ต้องไปศึกษานะครับ ว่าจะทำตู้ฟักแบบไหน
ลองทำแบบกล่องกระดาษ เห็นในคลิป
อืม เราให้แม่มันฟักมาดีกว่าหรือ
กลัวจะโดน
ต้องรอดูก่อนชุดแรก ตัวขาวสีเหลืองตัวขาวนี่ยังเล็กอยู่ ตัวนั้นน่าจะตัวตัวนั้นน่าจะพร้อมไข่แล้วดูจากก้น ย้อยๆละ เห็นไหม
ใช่
ตัวขาวนี่ยังยังตัวเล็กอยู่
ติดที่หนึ่ง
ตรงห่วงยางรถยนต์นี่ก็เอามา เอาไว้มาเป็นที่นอน แล้วก็รังไข่
แล้วก็เอาพวกฟางใส่
ต้องเอาฟางมา ฟางหรือขี้เลื่อยนะครับมาใส่ไว้ด้านล่างยาง ตาสีฟ้าเลยอ่ะตัวขาว ลองซูมดูที่เห็นไหม
ไม้หลบ
อ๋อหลบหน้าไปซะละ ตี๋เล็กบอกว่าตาสีฟ้า เอาหันหน้ามาหน่อย เห็นไหมครับ
ไม่มองในกล้องอะ
มันเห็นไม่ค่อยชัดแต่มันซูมไกล คงจะได้ ออกไข่เร็วๆนี้นะครับ มารอติดตาม ห่านของตี๋เล็กกันนะครับสามตัว ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสอง ว่าจะได้ออกไข่กันกี่ลูกกี่ฟอง ตี๋เล็กตี๋เล็กจะได้ลูกมันไหมนะ นะครับ มารอติดตามกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด กระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์นะครับ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับ เปิดเทอมที่เท่าไหร่ครับ
วันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ
นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์กันไปก่อน เดี๋ยวตี๋เล็กก็ต้องไปเรียนออนไลน์นะครับ
ครับ
เรียนกี่ชั่วโมง
สามชั่วโมง
นะครับ ตอนเช้าพ่อก็ให้เล่นเกมเสร็จ เล่นเกมเสร็จ ตอนบ่ายก็ ไปนั่งเรียนออนไลน์นะครับ แบ่งเวลา นะครับ ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วจะได้เรียนเต็มที่นะ โอเคครับ สวัสดีครับ